โอเคครับผมก็กลับสวัสดีชาวออมสินกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋านา FF นะฮะวันนี้อยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยเนาะแบมนะวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูเนาะก็คือจะมาสอนน้องๆทุกคนที่ มีแอปธนาคารออมสินนะครับผมต้องมีแอปตัวนี้ด้วยเนาะ แอป MyMo นะครับผมเพื่อที่จะทำการโอนเงินผ่านแอปมือถือได้เนาะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังโอนเงินไม่เป็นนะครับคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนนะครับผมโอเค ง่ายๆเลยนะครับผม กดที่บัญชีของฉันเข้าไปนะครับผมแล้วก็บัญชีเงินฝากโอเคนะครับผมก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้เรากดตรงที่เขียวๆ กับซ้ายหันกับขวาหันนี่นะครับผมลูกศรนี้นะครับผมโอเคเราก็กดไปนะครับผมแล้วก็ เลือกผู้ เลือกวิธีโอนนะครับผมคือบัญชีของฉันรายชื่อผู้ติดต่อผู้ติดต่อใหม่เราเลือกเป็นผู้ติดต่อใหม่นะครับผมเราก็ต้อง มาเลือกบัญชีธนาคารที่ต้อง ทำรายการโอนนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง พี่หาก่อน ธนาคารนี้นะครับผมธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ใส่หมายเลขผู้โอนนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม 4270348656 โอเคนะครับผมพยายามใส่ให้ถูกต้องนะครับผม427434ป่ะ แล้วก็034 034แล้วก็อะไรอ่ะ8656 8656 8656โอเคนะครับผม4270348656ก่อนจะเข้าหน้ามานะครับผม ก็เสร็จสิ้นไปโอเคนะครับผมก็จะเป็นผู้ติดต่อใหม่นะครับผมคือธนาคารนี้นะครับผมธนาคารไทยพาณิชย์โอเคที่เราจะต้องทำการโอนนะครับผมอันนี้คือยกตัวอย่างมาเนาะ ก็นะครับผมโอเคแล้วก็ เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการโอนนะครับผม200 บาทกดที่ อะไรนี่นะครับผมคืออาจมีค่าธรรมเนียมนะครับผมกดที่หมายเลข00นะครับผมโอเคไหม0 200โอเคนะครับผมโอเค แล้วก็ ให้เรากดบันทึกช่วยจำด้วยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งบันทึกช่วยจำคืออะไร บันทึกช่วยจำโอเคเดี๋ยวไม่จำเป็นต้องกดบันทึกช่วยจำก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราแคปหน้าจอเลยเนาะก่อนจะเข้าแอปตัวนี้มานะครับผมก็คือให้น้องๆใส่หมายเลขกดเงินของเรา6หลักนะครับผมโอเคนะ แล้วก็ มาใส่ ทำรายการโอนต้องการโอนไปให้ใครนะครับผมก็เลือกไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวพี่จะทบทวนเลขก่อนนะครับผม4270348656 4270348656 ใช่ปะ 4270348656 427034 4270348656 4270348656 โอเคนะครับผม แล้วก็เลื่อนเพื่อส่งนะครับผม คือเลื่อนแบบนี้นะครับผม ให้มันทำรายการนะครับผม แล้วก็นี่คือวันที่โอนนะครับผม เขาก็จะบอกนะครับ เราก็ทำการยืนยันการโอนนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็โอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เราก็กดถูกต้องไปนะครับผม อ้าว พี่ลืมแคปหน้าจอนะครับผมทุกคน มันมีประวัติการโอนป่ะ โอนไปแล้วนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สำหรับใครที่มันกดขีดถูกแล้วมันไม่บันทึกนะครับ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ